ก่อนนะ
ครับ
รู้ไหมจะทำอะไร
จะถอดจิตครับ
ถอดจิต
ได้
พวกเองมาเองนะ
ครับ
ได้
อันนี้อยากฝึกไหม
อยากครับ
จิตได้เองจะไปไหน
ไปหาหลวงปู่ครับ
หลวงปู่เป็นพระเหรอ
ใช่ครับ
เป็นใครอ่ะหลวงปู่
หลวงปู่เขาตายไปแล้วครับเขาบวชเป็นพระแต่เขาเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง เองเคยเจอหลวงปู่ตอนกี่ขวบ
1 ขวบ2 ขวบประมาณ3 ขวบครับ
3 ขวบแล้วเองจำได้ด้วยเหรอ
จำได้ครับ
หลวงปู่ใจดีใช่ไหม เองจะถอดจิตได้จะไปไหน
ไปขั้วโลกเหนือครับ
โอ้ยพูดเรื่องเหนือไปอยู่แล้วไปหานักกีฬาดีกว่าหรือไป
นักกีฬา
ไปหานะ ไปหาอากงครับ
อากงนะ เองไปหาหลวงปู่นะ พูดจริงนะเว้ยห้ามโกหกพวกเองมาเองนะ
ครับ
เราสอนท่านนี้ โอเคเริ่มเลย
ใหญ่เท่าโลกครับ
เห็นชัดไหม
เห็นชัดครับ
เห็นชัดโอเคมีความสุขไหม
มีความสุขครับ
เดี๋ยวถาม
ใหญ่มาก
ฮะ
ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากใหญ่กว่าโลกหรือเล็กกว่าโลก
ใหญ่กว่าโลกครับ
ฮะ
ใหญ่พอๆกับโลกครับ
ใหญ่พอกับโลกเห็นพระเจ้าชัดไหม ขอไปดูหมีขาวขั้วโลกเหนือไอ้เสื้อแดงเจอหมีขาวกี่ตัว
เจอ3 ตัวครับ
เนี่ยเห็นชัดไหม
เห็นชัดครับ
เข้าไปกอดหมีขาวเลยป่ะ เข้าไปกอดมันเข้าทำภารกิจนะเข้าไปกอดยัง ยืนยันเนี่ยอ่ะแล้วเข้าไปโดดขี่คอมันดิ ขี่คอมันได้ไหม ได้ด้วยเหรอ เห็นชัดเลยโอเคนะเองลองหายใจที่ดิที่นู่นเย็นไหม
เย็นครับ
เองลองมองรอบๆดิเองเจออะไรบ้าง
เจอหมีขาวเต็มไปหมดเลย
นะ โอเคนะ เองขอเหาะได้ไหม ขอเหาะดูลองเหาะวนแถวนั้นดูว่าเจออะไรบ้างนะ เจอน้ำเงิน เจออะไรบ้างเจอหมีขาวยัง
ครับ
เจอกี่ตัว
3 ตัวครับ
ฮะ
3 ตัวครับ
3 ตัวเข้าไปก่อนยัง โอเคที่นู่นเย็นไหม ยืนยันว่าเห็นชัดไหมเนี่ย ชัดเองขอเหาะนะ ขอเหาะเที่ยวกันนะ อ้วนเหาะเจอแล้วเจออะไร
เจอบ้านหิมะครับ
เจอคนไหม
เจอคนอยู่ 2-3 คนครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงปนกับผู้ชายครับ
เองเข้าไปเลย ตกลงเขาเป็นฝรั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เองเข้าไปในบ้านดิในบ้านเขามีอะไร นะได้เที่ยวเมืองฝรั่งเนี้ยใช่ปะ เข้าไปในบ้านเขายัง
เข้าแล้วครับ
ผู้หญิงนี่แก่ไหม
ผู้หญิงนี่วัยประมาณ 30-40
โอเคเห็นชัดนะเองแกล้งเขาหน่อย นะ แล้วเสื้อน้ำเงินล่ะขอยัง ยืนยันเนี่ย ยืนยันแล้วใช่ปะ เองบ้างยกมือขึ้น อันนี้เห็นแล้วบอกที่เห็นในบ้านไหมที่เสื้อแดง เห็นอะไรในบ้าน
เห็นรถครับ
เห็นคนไหม
เห็นครับ
เอาเข้าไปกอดก็เลยคนนี่เป็นใคร
เห็นอากงแล้วก็แม่แล้วก็ป๊าครับ
จะเข้าไปกอดใคร
ก็ไปกอดอากงครับ
โอเคเข้าไปกอดเลยกอดได้ไหมเราถอดจิตไปกอดคนได้ไหม ได้แล้วเสื้อน้ำเงินน่ะเห็นไง
หลวงปู่ครับ
ฮะ
หลวงปู่ครับ
เห็นหลวงปู่เอาหลวงปู่ที่ตุยแล้วเหรอ หลวงปู่ยังอยู่บ้านนะฮะเจอยังอ่ะ
ครับ
ตอนนี้หลวงปู่ถามท่านที่ว่าท่านสบายดีหรือมีทุกข์หรือมีสุข
สบายดีไหม
สบายดีไหมท่านตอบว่าไง
สบายดี
เองเข้าไปกอดท่านเลย กอดยัง เองบอกว่า เองอยากบอกหลวงปู่ที่ว่าหลวงปู่อยากได้บุญไหม อยากได้ไหม เองขอผู้เจ้าบุญให้หลวงปู่ให้หลวงปู่มีความสุขและให้หลวงปู่เก่งๆด้วยได้ไหม เองขอผู้เจ้ายัง โอเคหลวงปู่มีความสุขยัง เองถามที่หลวงปู่อยากได้อะไรอีก
หลวงปู่อยากได้ดี
หลวงปู่ว่าไง
ไม่อยากหลวงปู่ว่าอยากได้ความสุข
อยากได้ความสุขเองเอาบุญเติมให้ท่านเยอะๆเดี๋ยวท่านก็มีความสุขเองท่านอยากฝากบอกใครไหม
ฮะ
ท่านอยากจะฝากบอกใคร
บอกย่าครับ
บอกว่าไง
ว่าหลวงปู่สบายดีแล้วย่าสบายดีไหม
งั้นเองเติมบุญให้หลวงปู่เก่งๆให้หลวงปู่ช่วยดูแลย่าได้ไหม เรียบร้อยนะ หลวงปู่เก่งยัง โอเคอ่ะไอ้พวกเองสองคนขอเรียกเทวดานางฟ้าที่รู้จักมาหานะเดี๋ยวนับ1 ถึง 10เดี๋ยวจะให้เขาพาเที่ยวสวรรค์นะ ใครเห็นเทวดานางฟ้าบ้างยกมือขึ้น โอเคไอ้เสื้อแดงเห็นเทวดานางฟ้ากี่ตน
สองตนครับ
เห็นชัดไหม
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายครับ
โอ้เนี่ยผู้หญิงสวยไหม
สวยครับ
สวยกว่าดารานางแบบเมืองมนุษย์ไหม
พอๆกันครับ
โอ้เนี่ยเขาแต่งตัวยังไงอ่ะเขาใส่กระโปรงหรือผ้าถุง
เขาใส่เป็นกระโปรงครับ
เนี่ยเห็นชัดเลยเขาแต่งชุดสีอะไร
มี สีขาวครับ
สีขาวเองถามพี่ว่าพี่ใช่เทวดานางฟ้าที่ดูแลผมไหม ใช่ใช่ไหมเองเอาบุญให้ขอผู้เจ้าบุญให้เขาอะเสื้อน้ำเงินเห็นเทวดานางฟ้ากี่คน
ใช่
สองคนครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายครับ
เนี่ยเขาใช่เทวดานางฟ้าที่ดูแลเองอยู่ไหม
ใช่ครับ
เองเอาบุญให้เขานะเองบอกพี่เขาพาเที่ยวสวรรค์นะเดี๋ยวนับ1 ถึง 10ไปเที่ยวสวรรค์นะ ใครเห็นสวรรค์บ้างยกมือขึ้น โอเคเอามือลงเอาอ้วนไปเห็นอะไรบนสวรรค์
ไปเห็นคนปลูกสวนดอกไม้ เห็นคนเยอะแยะ แล้วก็เห็นคนกำลังไหว้พระอยู่ครับ
เนี่ยเห็นเยอะเลยแล้วคนนี้ใช่เทวดานางฟ้าไหม
ใช่ คนพวกนั้นมันจะมีปีกงอกมาข้างหลังอะครับ
อ๋อมีปีกด้วยเหรอ
ใช่
เนี่ยแล้วมีแบบคนแบบไม่มีปีกไหม
มีครับ
ถามเขาดิไปถามพี่เขาดิว่าเขาไม่มีปีกแล้วเขาเหาะได้ไหม เหาะได้แต่ก็เขาเหาะได้ไหมคนไม่มีปีกเขาเหาะได้ไหม
เขาบอกว่าถ้าโดดลงมาจากที่สูงเขาสามารถเหาะได้แต่เขาไม่สามารถบินขึ้นไปได้
บินเขาไม่บินขึ้นไปไม่ได้แต่พวกที่มีปีกบินขึ้นไปได้ไหม
ใช่ บินขึ้นไปได้
โอเคเองลองเหาะให้เขาดูดิอยู่บนนั้นอ่ะเองลองเหาะให้เขาดูว่าผมเนี่ยเหาะไปไหนก็ได้ แล้วไอ้เส้นน้ำเงินอ่ะไปถึงไหน เองไปถึงสวรรค์ยัง
ครับ
เจออะไรบนสวรรค์
เจอคนเขาเลี้ยง ไปวัดแล้วก็ ไปทำบุญครับ
เองเข้าไปที่วัดดิเจอคนไปทำวัดทำบุญเยอะไหม
เยอะครับ
เทวดานางฟ้าสวยไหม
ครับ
เองเข้าไปจากที่วัดนี่มีเจ้าวาดไหม
มีครับ
เองเข้าไปกราบเจ้าวาดไปขอของศักดิ์สิทธิ์มานะ แล้วว่านะตกลงเองขอโชว์เขาได้ไหม
เหาะได้ครับ
เนี่ยเขาแปลกใจไหม
เขาบอกว่า ทำไมคุณไม่มีปีก แต่ทำไมคุณบินได้
ก็บอกด้วยสมาธิ เองตะโกนไปที่ใครอยากได้บุญกับผมยกมือขึ้น
มีคน
มีคนยกมือไหม
มีครับ
เองขอพระเจ้าบุญให้ทุกคนที่ยกมือ นะ เองรีบไป ตะกี้เองบอกว่าอ้วนเองว่าจะไปหาใครนะ
หา อาเหล่ากงครับ
เหล่ากงเองตะโกนถามดิใครรู้ไหมว่าเหล่ากงเองอยู่ไหนให้พาไปหานะ เสื้อน้ำเงินตกลงเจอเจ้าวาดยัง
ใช่ครับ
เจ้าวาดเป็นพระหนุ่มหรือพระแก่
พระแก่ครับ
แต่ได้ขอของอะไรมา
ขอให้เจอหลวงปู่แล้วก็ ขอให้หลวงปู่มีความสุข
ไม่ของศักดิ์สิทธิ์อ่ะเองขออะไรมา
ทองครับ
ฮะ
ทอง
ทองท่านให้มาไหม
ใช่
ท่านให้มาเยอะไหม
2 3 เส้นครับ
เนี่ยเอามาให้ลุงด้วยนะ
ครับ
ทองนี่ช่วยอะไรบ้าง
ช่วยให้ มีความสุขครับ
นะ มีความสุขให้โชคดีไหม
ให้โชคดีครับ
ให้ปลอดภัยไหม ดีอ่ะ อ้วนตกลง ตะโกนเองบอกเหล่ากงเหรอ ฮะตกลงมีใครรู้จักไหม
มีครับ
แล้วก็พาไปยัง
กำลังเหาะครับ
ออกแล้วใกล้ไปถึงฮะเสื้อน้ำเงินไปตามหาเสื้อแดงได้ไหม บอกให้เทวดานางฟ้าพาไปหาเสื้อแดงหน่อย
ครับ
โอเคนะแดงเจอญาติยัง
เจอครับ
ญาติ แกกำลังทำอะไรอยู่
นั่งกินข้าวครับ
เองไปนั่งกินด้วยได้ไหม
ได้ครับ
แล้วเขาดีใจไหมเขารู้จักเองไหม
เขาจำได้ครับ
เนี่ยเองถามดิเขาใช่เหล่ากงไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาแปลกใจไหมที่เองมา
เขาไม่แปลกใจครับ
เนี่ยเขาไม่แปลกใจเพราะอะไรทำไมไม่แปลกใจ
ผม เคยบอกเขาว่า ถ้าอากงเสียไปเดี๋ยวผมจะไปหา
นะเคยบอกตั้งนานแล้วเหรอเซนเนี่ย
ใช่ ตั้งแต่2 ขวบ
แล้วตอนนี้ เองมีความสุขไหมเขาเลี้ยงข้าวเองยัง
เขาเลี้ยงข้าวครับ
เองดูบ้านเขาที่บ้านเขาใหญ่ไหมเขามีคนใช้กี่คน
เขามีคนใช้หนึ่งคนครับ
เองจะเพิ่มคนใช้ไปกี่คน
สามครับ
10เพิ่มไป10คน เองขอผู้เจ้าเพิ่มบุญให้เหล่าผงให้มีคนใช้10คนให้บ้านใหญ่ขึ้น ให้ของกินเยอะขึ้นด้วย นะ เสื้อแดงตกลง เองเพิ่มบุญให้เหล่าผงได้ไหม เองขอผู้เจ้าเอาบุญให้เหล่าผงได้ไหม
ได้
ตอนนี้เหล่าผงเป็นไงเปลี่ยนหรือยัง
บ้านดูหลังใหญ่ขึ้นครับ ของบ้านของกินที่บ้าน ดูเยอะขึ้นแล้วก็ คนใช้ดูมี กระจายไปตามพื้นที่ครับ
นะ10คนแล้วใช่ปะ
ใช่
ขอให้บ้านแกมีสวนมีสระได้ไหมมีสวนมีสระได้
ได้
ไอ้เสื้อน้ำเงินเจอเสื้อแดงยัง
แล้ว
เองเข้าไปจับมือเสื้อแดงเลย เป็นไงเราคงมีความสุขไหม เองถามที่เราคงจะฝากมาบอกใคร
เดี๋ยวกงบอกว่าฝากมาบอก คนในบ้านครับ
ฝากว่าไง
ให้ดูแลตัวเองดีๆ
ให้ดูแลเองดีๆเอาแล้วแบบนี้ผมเองเอาบุญให้เราผมเก่งๆแล้วให้ลงมาช่วยคุ้มครองได้ไหม
ได้ครับ
งั้นเองขอผู้เจ้าเอาบุญให้เราผมเก่งๆแล้วให้เราผมอ่ะ อย่า อยู่บนอย่าอะไรนะอย่าบันเทิงบนสวรรค์มากให้ลงมาช่วยพวกลูกหลานด้วยได้ไหม เองขอผู้เจ้าเป็นไงเราผง ถ้าเราผงแก่ๆเองทำให้เราผงหนุ่มขึ้นเลยนะให้แข็งแรงนะ ตกลงเองเอาบุญให้เราผงยัง เป็นไงว่าเราผงหนุ่มขึ้นยัง
ดูหนุ่มเหมือนพ่อตอนนี้ครับ
เป็นพ่อใช่ไหมแล้วเราผงจะมาไหมมาตั้งแต่วันนี้เลยนะ มาเข้าฝันมาอะไรนะ
ง่าย
ท่านรับปากเลยนะไอ้เสื้อแล้วเองเห็นไอ้เสื้อน้ำเงินไหม
เห็นครับ
เองสองคนดีใจไหมเจอกันบนสวรรค์เนี่ย ฮะเสื้อน้ำเงินดีใจไหมตกลงวันนี้ โอเคอะอธิษฐานขอให้ลุงโชคดีนะไอ้เสื้อแดงค่อยๆลืมตาขึ้น เป็นไงสุดยอดไหม รอบนี้ ไอ้เสื้อน้ำเงิน เสื้อน้ำเงินเองเสื้อน้ำเงินถามดิถ้านรกไอ้สวรรค์มีนรกมีไหม ถ้าสวรรค์มีนรกมีไหม
น็อตมันหลุดนี้เดี๋ยวพี่
มีครับ
เองลองส่องดูดิเองเห็นนรกไหม
ไปบ้านผมจะบ้านผมเอาไข่โคมาไขให้
เองลองไอ้ไปเดียวเองส่องดูนี้นรกเสื้อน้ำเงินเห็นนรกยัง
เห็นครับ
ยกมือขึ้น บอกเรื่องในนรกมาหนึ่งอย่างนี้เองเห็นในนรก
เห็นยมบาลครับ
อ๋อเนี่ยเองเอาบุญให้โยมบาลด้วย
ครับ
เองขอผู้เจ้าบุญให้โยมบาลวันหน้าจะโยมบาลจะได้ช่วยเองใช่ไหมเองค่อยๆลืมตาขึ้น สุดยอดไหมอ่ะเป็นไงเสื้อน้ำเงิน ฮะตกลงไปหาญาติได้จริงไหม
ได้ครับ
ได้ดีไหมเอ๊ะลุงโกหกไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
แล้วนั่งแบบนี้ดีไหมสงบไหม
สงบ
ดี
สงบใช่ไหมไอ้เสื้อน้ำเงินรู้สึกว่าสงบไหม
สงบครับ
แล้วได้ความรู้ไหม
ได้ครับ
ได้
ความรู้เยอะเลยนะวันหลังมานั่งกันอีกนะ
ครับ
ขอบคุณลุงยัง
ขอบคุณครับ ลุงบอกผมว่า พรุ่งนี้จะได้เงินประมาณ60,000 บาท แล้ววันต่อมา
หันมามองกล้อง
ตอน4 โมงเย็น ลอตเตอรี่เปิดมาย่าผมถูกรางวัล
ได้เท่าไหร่
60,000 บาท
60,000